เอาพิซซ่าสีเขียวเลยเหรอคะลูก อ่ะทาไป อันมีสีแดงด้วยค่ะ อ่า
แม่ มีชิมมากตรงตัวนี้
ใช่ มีคริสต์มาสนี่ไงคะ
ผมแม่มีขนมปังด้วย
ใช่ค่ะ
ขนมปัง
มีขนมปังด้วย
โอ้ยมีเนื้อฟ้า
มีนางฟ้าด้วยมี angel
เจโก้
ใช่ค่ะ
โอ้ยคุณแม่
คุณคุณยายไปไหนคะคุณยาย
กูอะไรดูจากจีพี
อ๋อ คุณยายอยู่ร้านโทรศัพท์
ร้อยสัก
อ่ะมาอ่ะทาสีต่อ คุณแม่เอาน่องไก่ เอาไก่ด้วยนะคะ
คุณแม่
ขา อ่า คริสต์มาสใกล้คริสต์มาสแล้วลูก ใกล้จะปีใหม่แล้วลูก
ใช่
ตะวันชอบไหม
ใช่ ใช่
เอาร้องเพลงคริสต์มาสให้คุณแม่ฟังหน่อย
อุ้ยแม่ดูนี่
ฮะ อะไร ค่ะ คริสต์มาส อ่า ขอบคุณค่ะคุณพี่ด้วย อ่า เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ โอ้ อ่า มีหลอดเด็กด้วย
มึง
วันนี้ตะวันทานอะไร ตะวันสั่งอะไรไปคะ
ใช่
ตะวันเอาสั่งอะไร เฟรนช์ฟราย
เจ๊ไฟ
สปาเกตตี้ อ่ะ แล้วจะทาสีไหม เดี๋ยวคุณแม่เอาน้ำให้
น้ำ
เอาทาสีไป เดี๋ยวคุณแม่เปิดน้ำให้ หิวน้ำเหรอ
อืม
เด็กกินเยอะนะ เดี๋ยวปวดฉี่ มันยิ่งไกลอยู่
จะกินไก่
ใช่
คนนั้นเนี่ย
ห้องน้ำนู้นอยู่ข้างในอยู่ที่ไกลมากเลย รอดูก่อน
ไกลมากเลย
ใช่ค่ะไกล เดี๋ยวรอ แต่แต่ตะวันรอสปาเกตตี้ อ๋อ คุณแม่ลืมอีกแล้ว คุณแม่ว่าจะซื้อเส้นสปาเกตตี้แล้วก็ครีม
ที
ว่าจะไปทำสปาเกตตี้ให้ตะวัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาคุณตา เราจะพาคุณตาไปหาคุณหมออยู่ เดี๋ยวเราค่อยแวะซื้อ
โอ้ยคุณแม่เจวิเจวิเจ
กิน
เจเจ
เดี๋ยว ทานข้าวเสร็จก็พาคุณตาไปหาหมอ ไปรับคุณตาไปหาหมอ
จะรับคุณหมอ
อืม
ตาจะไม่สบาย
ใช่ค่ะ คุณตาไม่สบาย
คุณตาไม่สบาย
อืม
ตาสีเขียวโอ๊ย
เอ้ย <laughs> ครับ
จะจะหมดเลย
ตกใจอะไรคะ
ตัวจะจะเบอร์แบบคุณแม่
เอ้าเหรอคะ <laughs> โอ้สวยจังเลยค่ะ โอ้ สีอะไรคะ
สีเขียว
ทาสีเขียว อ๋อ green color
แม่
ค่ะ
มีดาวด้วย
ดาวสีอะไรลูก
ดาวเป็นสีเหลือง
อ๋อ yellow อ่ะทาดีๆระหว่างรอ
ตัวเห็นจี
ระหว่างรอ
คุณแม่
ค่ะ
อันนี้สนใจ
อันนี้ก็ของคุณของหัวใจของตะวันหนึ่งอันก็ของคุณแม่หนึ่งอันค่ะ
คนน้องอัน
ใช่ นี่ของ
เว้น
ของตะวันกับของคุณแม่
ทำ ทำแบบกัน
อ่าเอาวาง
คุณแม่ทำแบบกันแม่
อ่ะอ่ะ เอาวางไว้ด้วยกัน
ทำแบบทำแบบกัน
อ่า
คุณแม่ได้ตัวนี้
อ่า ของคุณแม่อยู่ตรงนี้ เอาอ่ะวางลง เอาไปไหนอ่ะ คุณแม่นั่งตรงนี้ เอาไว้วางตรงนี้
คุณแม่ได้คนเดียว
ค่ะ คุณแม่นั่งตรงนี้ เอาไว้กินด้วยกัน อ่า
เว้ย
พาคุณยายมาทำธุระก่อนไปรับคุณตาไปหาหมอ ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ไม่เลยเนี้ย
วันนี้พาคุณยายมาทำอะไรนะ
ใช้โทรศัพท์
อ๋อ โทรศัพท์คุณยายเป็นอะไร
โทรศัพท์คนนั้นไม่เดือนไม่ได้
อ๋อ โทรศัพท์คุณนางพัง พาคุณยายมา
โทรศัพท์ไป
พาคุณนางมาซื้อโทรศัพท์ใหม่
โทรศัพท์ใหม่
อืม ตะวันก็ได้โทรศัพท์ใหม่ใช่ไหมคะลูก
อ่ะอ่ะอ่ะคุณแม่อยู่นี่นะ
ฮะ ว้าว สวยค่ะ อันนี้ตัวอะไรคะ
ตัวตัว
อะไร
ตัวไม้คอน
ไม้มีคอนโอ
ไม้ค้อนเป็นผมขาวของแม่
อ่ะของคุณแม่อยู่นี่
เป็น
เหมือนกันเลย สีนี้สีอะไร
สีชมพู